เอื้อยเอื้อยวุ้นกรอบเจ้าน่ะกรอบบ่ คือนานเอามาเบิ่งแท้ เอื้อยอยากสิบอกว่าเอื้อยกะทันได้เบิ่งคือกันจ้า เพราะล่าสุดที่เบิ่งบ่ทันได้กรอบ ย้อนว่าสภาพอากาศบ่เอื้ออำนวย มาสิพาเฮ็ดบุหลันดั้นเมฆ เริ่มจากทำการต้มน้ำอัญชันซะก่อน แล้วก็เอามากรองด้วยเครื่องกรองสู้ชีวิต แล้วก็เอามาบีบบักนาวใส่จักสองสามหยดก็พอจ้า แล้วก็ถ่าให้เพิ่นเย็นกันเด้อ มามาตวงแป้ง เริ่มจากน้ำตาล แล้วก็แป้งข้าวจ้าว ตามด้วยแป้งมัน เดี๋ยวส่วนผสมเอื้อยสิใส่ไว้ให้ก็แล้วกัน อันบอกก่อนเลยว่าความตวงของเอื้อยน่ะใส่เครื่องชั่งพู้นเด้ แต่ว่ากะตรงเป๊ะๆปานใด
ก็
ใส่เกลือจักหน่อย แล้วก็ไข่แดงสองหน่วย น้ำตาลปี๊บ หรือว่าน้ำตาลบักพร้าวก็ได้จ้า แล้วก็กะทิ กะทิออร์แกนิกขาวๆจั๊วๆใส่ลงไปสองช้อนเอาใบเตยหั่นมาหยุมๆใส่แบบนี้จ้า
ก็
คั้นๆจนว่าไข่กับน้ำตาลหั่นเข้ากันดีๆ ก็เอามากรองด้วยเครื่องกรองสู้ชีวิตอีกเทื่อนึงผสมแป้งกับน้ำอัญชันให้เข้ากันคนๆจ้า
ผสม
พักแป้งไว้จักสามสิบนาทีกันเด้อจ้า แล้วก็เอามากรองด้วยเครื่องกรองสู้ชีวิตอีก โอ้มื้อนี้โซโตดูเด้อเจ้านี่หนึ่งถ้วยตะไลให้ฮ้อนกันเด้อ ถ้วยตะไลโซคิวน่ารัก เอ้ยสิใส่พิกัดไว้ให้คือเก่าจ้าการหยอดแป้งลงไปก่อนสิหยอดนั้นคนให้ดีกันเด้อ
ทำ
นึ่งจนสุกจ้า ถ้าคนอื่นเฮ็ดมันก็สิบุ๋มกว่านี้เด้ แต่ว่าเอื้อยเฮ็ดบุ๋มได้ส่ำนี้จ้า แล้วก็เทสังขยาใส่ลงไปหม้องกลางๆ นึ่งต่อไปจนว่าสุกพู้นละจ้า สุกแล้วก็ถิ้มเพิ่นไว้ให้เย็นก่อนเด้อ จั่งเอามาจัดเรียงใส่จาน เอื้อยก็ตั้งใจคักแน่อยากให้มันงาม เห็นของเพิ่นเฮ็ดแหมงามงาม เอื้อยเฮ็ดได้ส่ำนี้แหละจ้า แล้วเบิ่งสิแคะให้เบิ่งบัดทีนี้แคะด้วยความละเมียดละไมอ่อนโยนเด้อ นั่นตัวถ้าอ่อนโยนคว่ำ เบิ่งเอาใหม่เอาใหม่เฮ็ดค่อยๆค่อยๆ โอ้ยบ่สะออนแล้วใส่เลย กินแล้วจะจ้าซิมให้เบิ่งรสชาติหวานๆนุ่มๆละมุน